ก็มาอยู่ในเกมนะครับ อันนี้ก็จะเป็นนะครับตัว รูเดียส นะครับ เป็นซีซั่นสองนะครับ ก็มีคนถามมานะครับว่าใช้งานได้ไหมนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ ก็ถ้าเอานะครับเรื่องของ damage ธาตุไม้นะครับ คือเป็นตัวที่ดีมากๆ แล้วก็จะมี combo นะครับในความสามารถนะครับเป็นการหยุดเวลายังทำงานได้ดีนะครับ แต่ว่านะครับที่ผมไม่มีเกียร์แบบเทพๆให้นะครับสำหรับ ไอ ดี นี้นะครับเป็น ไอ ดี รองแล้วก็ไม่ได้ใช้แบบเป็นตัวหลักมากนะครับ เพราะว่ามัน ไอ ดี นี้จะเป็นตัวธาตุไฟนะครับเป็นหลัก แล้วตัวนี้นะถามว่าใช้ได้ไหมใช้ได้นะครับ มันขึ้นอยู่กับว่าเราจะใช้ตัวแบบไหนบ้าง ไอ ดี นี้คือเอามาปั้นนะครับแบบชิวๆไม่ได้มีอะไรมากนะครับ ก็เลยอยู่ประมาณนี้นะครับ ดูความสามารถนะครับ skill มันอาจจะเรื่องของ buff มันอาจจะไม่มีอะไรมากนะครับ มีแค่อ่าอมตะแล้วก็เป็นเกาะเลือดนะครับ แล้ว skill ที่สองนะครับมันเป็นการยกเลิกอมตะต่อเนื่องนะครับ ยกเลิกอ่าผล buff ต่อเนื่องด้วยนะครับ แล้วก็จะเป็นการทำ damage แล้วก็ทำให้ศัตรูนะครับติดใบ คือ skill มันดีนะครับ ตัวนี้ยังติด meta นะครับใน top สองร้อย อยู่นะครับ แต่จำนวนตัวอาจจะไม่มีเยอะมากนะครับ ก็มีนะครับคนใช้งาน สี่สิบห้าสิบ ตัวนะครับ อันนี้ถือว่าเป็นจำนวนที่ดีนะครับ แล้วแต่สถานการณ์นะครับ อันนี้ก็จะเป็นฟื้นพลังให้นะครับ ในความสามารถ เก้า ดาวนะครับนี่ครับให้ยืนตำแหน่งนะครับ ตำแหน่งยืนก็อาจจะนะครับ ประชิดนิดหน่อยนะครับ แต่ว่าอ่าประมาณนี้มีโอกาสที่จะโดน damage เยอะนะครับ แต่ว่านะครับเรื่อง skill นะครับถือว่าดีมากๆนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ ยังเป็นตัวที่เอาเอาไปใช้นะครับได้นะครับ คือเป็นตัวดีเหมือนกันนะครับ แต่ แต่มันมีตัวนะครับที่เป็นความสามารถต่างๆออกมานะครับ บางตัวเขาก็เลยนะครับไม่ใช้นะครับ อาจจะไปใช้นะครับตัวนะครับธาตุมืดสองตัวนะครับ แบบตัวนะครับบอสมืดแล้วก็จะไปรวมกับตัว อ่ากระปะนะครับสองตัวมันจะมี damage พอที่จะจัดการกับทุกธาตุนะครับ นี่กับ buff หน้าป้อมนะครับทำงานได้ดีนะครับ เวลาไล่ skill นะครับอ่าจะนานหน่อยแต่ว่านี่นะครับเหมือนนี่นี่นะครับมันมันต้อง buff แล้วก็เฮ้ย skill ไม่ออกนะครับ ขอเริ่มใหม่นะครับ เป็นไปได้ไงนะครับ มันต้องไล่ skill นะครับ คือ skill ต้องออกมานะครับอ่า buff หน้าป้อมเหมือนเดิมนะครับ อันนี้ปกตินะครับอ่าเราต้องมีนะครับ มานะครับเฮ้ย นี่นะครับ skill ประมาณนี้นะครับนี่ นี่ นี่นะครับต้องไล่ skill แบบนี้เดี๋ยวขอดูหน่อยนะครับ ทำไมนะครับ ขอแก้นิดหน่อยนะครับ อันนี้มันได้แค่แร่นะครับแต่ skill ไม่ตรงเลยนะครับมันต้อง แก้นิดหน่อยนะครับ เพิ่มประสิทธิภาพนะครับถ้ามันไม่ได้จำเป็นนะครับที่จะต้อง เปลี่ยนประเภทเกียร์นะครับอันนี้ก็ อาจจะเพิ่มได้อาจจะมันเยอะหน่อยนะครับ นี่นะครับอัตราในการใช้ skill หนึ่ง สองนะครับ เพราะมันไม่ค่อยมีเกียร์นะครับสำหรับ ไอ ดี นี้นะครับ เหมือนจะไล่ skill ไม่ออกนะครับ ต้องมาดูอีกทีนะครับ นี่นะครับ buff หน้าป้อมเหมือนเดิมนะครับ มันต้องมีนะครับถ้า skill เรื่องของ damage นะครับนี่อันนี้หนึ่งทีนะครับ นี่นะครับ skill ก็จะประมาณนี้นะครับ คือมีจำนวนตัวเยอะมันก็ skill จะหนักหน่อยนะครับนี่ครับ ถ้ามีอัปเกรดท่านะครับมันโจมตีถือว่ารุนแรงมากนะครับ อันนี้เป็น ไอ ดี ที่มันไม่มีของนะครับก็จะประมาณนี้นะอาจจะ ไม่ธรรมดานะครับตัวนี้นะครับเรื่อง damage แล้วก็เรื่อง skill นะครับนี่ครับ ออก skill ประมาณนี้นะครับ แล้วนะครับถ้า ตัวนี้นะครับดูพื้นที่ในการโจมตีนะครับ คือมันโจมตีได้ดีนะแต่ว่า ปล่อยคู่ต่อสู้มานะครับ มีอมตะนะครับกันได้นะครับนี่ครับ เนี่ยโจมตีได้ดีนะครับ ถ้าไม่ตายก็ติดใบนะครับถ้าเกียร์ดีๆก็ พอแบกทีมได้นะครับ นี่ครับ คือการโจมตีดีนะครับนี่โดนโดนตรงนี้เลยนะครับ โดนเยอะนะครับโดนเยอะนะครับ พื้นที่โจมตีดีมากๆนะครับ ในตอนนี้นะครับมีตัวที่เพิ่มนะครับแบบตัวอาเนียนะครับเพิ่มพื้นที่โจมตีให้นะครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ คืออันนี้นะครับ นี้จะทำได้ดีนะครับนี่ครับ โจมตีได้นะครับได้นะครับเก่งดีนะครับอ่า เดี๋ยวลอง พี วี พี ให้ดูแต่ว่า ในแรงมันจะไม่ตึงมาก แต่ก็พอใช้ได้นะครับอันนี้นะครับเดี๋ยว เพิ่มนะครับอ่าศักยภาพนิดหน่อยนะครับ ตัวที่มีเลเวลเลเวลหน่อยนะครับ อันนี้เอามาเล่นๆนะครับ ไม่มีอะไรมาก ก็ เน้นไปนะครับ อาอาเนียนะครับ ดาวินชีนะครับ มานะครับ ประมาณนี้นะครับ พอได้นะครับ พอดีมันไม่สูงมากนะครับ อันนี้ก็อ่อนไป เอาประมาณนี้ เดี๋ยวเล่นๆให้ดูนะครับ มันตัวอ่อนดีนะครับ จะได้โจมตีง่ายๆหน่อยนะครับ นี่นะครับ skill ออกต่อเนื่องนะครับ โจมตีได้ดีนะครับ เวลา combo ไปด้วยนะครับ ใช้ได้นะครับ อันนี้ แต่ว่ามัน หลีกไม่สูงนะครับ คู่ต่อสู้อ่อนไปนะครับ มันก็อ่อน เอาประมาณนี้นะครับ เขามีสิบตัวนะครับ คือมันไม่ได้อ่อนนะ แต่ว่า นี่นะครับ มีบัฟมีอะไรนะครับ มีฟื้นพลังขึ้นมาด้วยนะครับ นี่นะครับ damage ถ้าเรื่องของ damage นะครับ มีแค่ตัวรูเดียสตัวเดียวนะครับ อันนี้นะครับ ในทีมนะครับ จะมีแค่รูเดียสนะครับ นี่นะครับ เอาตัวบอสตายได้นะครับ แต่เขาก็มีตัวเยอะเหมือนกันนะครับ สู้ลำบากนะครับ อันนี้ก็ เอามาพอป้องกันได้นะครับนี่ครับ แต่ว่าตัวยืนเรามันน้อยนะครับ ยืนลำบากนะครับ นี่ครับ เขาก๊อปเราไปได้นะครับ ห้าตัวก็พอดีนะครับ นี่นะครับ skill ก็พอออกได้แต่ว่าตำแหน่งยืนมันก็ เวลาไม่ได้ buff จากอาเนียมันจะลำบากหน่อยนะครับนี่ครับ อันนี้จะยืนลำบากแต่ว่าอมตะให้นะครับแป๊บเดียวนะครับ นี่ครับแทบจะเอาคู่ต่อสู้นะครับ ไม่มีที่ยืนนะครับ ก็เป็น ตัวนะครับที่ทำ damage ได้ดี แต่ว่า มันไม่เด่นเท่าไหร่นะครับสำหรับตัวรูเดียสนะครับ พอดีมัน ไอดีมันไม่มีของนะครับ ถ้ามีของก็ พอแบกทีมได้ในระดับหนึ่งนะครับ แต่ว่าจะเอาไปแบบแข็งๆนะครับ ก็ยังไม่ค่อยได้นะ เพราะว่านะครับ มาดูนิดหน่อยนะครับติด top นะครับ ประมาณ top หกนะครับ ที่เขาใช้นะครับก็จะเป็นแบบ combo เลยนะครับ อันนี้เน้น combo กันเลยนะครับ จะออกประมาณนี้นะครับ เขาจะไม่เน้นแบบตัว หยุดเวลาจะมีน้อยหน่อย แต่ว่าจะเป็นเพิ่มแร่นะครับ top สิบนะครับ ก็สายเพิ่มแร่นะครับ แล้วก็มีกระปะมีตัวนี้นะครับ ไว้ป่วนนะครับ ตัวนี้นะครับก็ป่วนๆเหมือนกันนะครับ จะออกมาแบบนี้นะครับ แล้วก็จะมีตัวนี้นะอาคัวนะครับ เป็นธาตุน้ำแต่ว่านะครับส่วนมากเขาจะไม่ใช้ธาตุไม้ในการยืนนะแต่ว่า เวลาเราทีมโจมตีเราจำเป็นจะต้องมีนะครับ ประเภทธาตุไม้แรงๆนะครับ เอามาใช้งาน อันนี้ก็จะประมาณนี้นะครับ ถ้าเอาแบบใช้งานได้อ่าใช้งานได้นะครับ ตัว อาจจะไม่มีอะไรมาก มันไม่มีของนะครับ ก็เลยแสดงความสามารถออกมาไม่เยอะนะครับ skill นะครับจะอาออก skill นะครับการไล่ skill นะช้าหน่อย แต่ทำงานได้ดีมีความแม่นนะครับ อันนี้ ดีกว่าตัวนะครับเอมิเลียนะเอมิเลียคือ skill ไม่แม่นเลยนะครับ แล้วก็มีอีกตัวหนึ่งนะครับ จากอะไรไม่รู้นะครับ เกี่ยวเกี่ยวกับนะครับตัว เป็นธาตุนี้เหมือนกันนะครับนะมันมันมีสะสมนะครับ แต่ว่า ไอ ดี นี้ไม่น่ามี แต่ว่าจะให้ดูได้นะครับ ตัวที่มันไม่แม่นเลยนะครับ ฟิวเจอร์นะเก้าดาวธาตุไม้นะครับ จะมีบางตัวนะครับ ทำเก้าดาวได้นะ แต่ความแม่นมันจะไม่มีนะครับ นี่นะครับตัวนี้นะครับ อ่า นี่นะครับ ไมกี้นะครับ คือ skill นะครับ อ่า skill buff skill อะไรดีหมดนะครับ แต่ความแม่นยำไม่มีเลยนะครับ ใช้งานไม่ค่อยได้นะครับ อันนี้จะต่าง แต่ว่าตัวนี้ยังดีนะครับ อันนี้ก็รีวิวประมาณนี้ก่อนนะครับ